วันนี้เล่นแบบ hardcore เขย่าเลย สวัสดีค่ะ แบบ ถล่มทลายขอกันเข้ามามากเกี่ยวกับ ถั่วลูกไก่อบ ถั่วลูกไก่เอาไว้ทานเล่นนะคะ กวลิมี่ก็เลยจะจัดไปอีกอันนึงก็คือ ถั่วลูกไก่ขาวทอดนะคะ แล้วเอาไปคลุกมาซาล่า แล้วเราจะทอดยังไงให้มันกรอบอร่อยนะคะ อันนี้เป็นถั่วลูกไก่ขาวแช่น้ำค้างคืนและต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีต้ม โดยละเอียดก็ไปดูที่คลิปถั่วลูกไก่อบมาซาล่านะคะ ตัวนี้ก็คือจะต้มเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะเข้าสู่กระบวนการทำให้มันแห้งนะคะ แล้วก็เตรียมเอาผ้าขาวบางมานะคะ แล้ว เอาถั่วลูกไก่ผึ่งให้แห้ง อันนี้จะจำเป็นมากเลยนะคะ ว่าจะต้องผึ่งให้แห้ง เพราะว่า เวลาเราเอาไปทอดอะ แล้วมันมีน้ำอะ ลองดูสภาพว่ามันจะเป็นยังไง เปิดพัดลมตากเลยก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวพอถั่วแห้งแล้วแม่หญิงจะพามาทอดค่ะ ตอนนี้ถั่วก็แห้งแล้วนะคะ นี่นะคะ คือไม่มีเราจะไม่เห็นน้ำบนผิวถั่วนะคะ เราก็จะไปทอดกันละทีนี้ เดี๋ยวไปทอดกันเลยนะคะ เอากระทะตั้งนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไป พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะนำถั่วที่เรา ต้มและผึ่งไว้แห้งนะคะ ลงทอด ทอดไฟกลางนะคะ จนกรอบ ระหว่างที่รอถั่วทอดนะคะ เรามาผสมมาซาล่ากัน ใส่เกลือไปแค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าตอนที่เราต้มเราได้ใส่เกลือไปแล้ว ผงยี่หร่า กะอีกแล้วแม่หญิง พริกแดงนะคะ ชาตมาซาล่า นี่แหละ ชาตมาซาล่ามีประโยชน์ตอนนี้แหละ เวลาเราต้องการกิน snack เนี่ย เขาใส่ชาตมาซาล่ากัน อันนี้จะไม่ปั่นนะคะ จะผสมคนเอา แล้วก็อีกตัวหนึ่งใส่เป็น การัมมาซาล่า นิดหนึ่ง ใส่โกกี้หน่อยนะ คือพริกไทยดำ เราก็ผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ ถ้าไม่ใช้เครื่องปั่นก็มือนี่แหละ อ่ะ มาซาล่าก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูถั่วกันว่ามันกรอบแล้วหรือยัง ตัดมาที่ถั่วทอดนะคะ เราจะเช็คความกรอบ โอเคกรอบละ ตักขึ้นเลยนะคะ ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมัน ทีนี้เราก็จะได้ถั่ว ทอดกรอบมาแล้วนะคะ ก็ หาชามมาใบหนึ่งนะคะ ชามแห้ง เทถั่วลงไป ฟังเสียงกรอบ พอเทถั่วไปเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ พี่มาซาล่านะคะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ หาจานมาใบหนึ่ง ปิดฝานะคะ เขย่า วันนี้เล่นแบบ hardcore เขย่าเลย เนี่ยค่ะ ถั่วทอดคลุกมาซาล่า ถั่วลูกไก่ เสร็จแล้วนะคะ ไวไหม อืม โอเค เดี๋ยวไปใส่ ถ้วยที่มันสวยกว่านี้หน่อยเนาะ ถั่วลูกไก่ทอด มาซาล่า คลิปก่อนเป็นถั่วลูกไก่อบมาซาล่านะคะ วันนี้เป็นทอด กรอบ รับประกันความกรอบนะคะ อันนี้ก็อ้วนขึ้นมานิดนึง เพราะว่าเราทอด แต่มันก็ยังคงเป็นสแน็คที่มากประโยชน์อยู่ดี แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ